สวัสดีครับเพื่อน YouTube ช่องเกษตรอีสานทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มีตู้เย็นเข้ามาใหม่ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ ไฮเออร์นะครับนี่ ลูกค้าแจ้งว่าทำงานปกติ เย็นแต่ข้างบนนะครับ เย็นแต่ข้างบน ส่วนด้านล่างนะครับ ลมเย็นไม่ออกเนาะ ข้างล่างไม่เย็นนะครับ เย็นแต่ข้างบนนะครับ ทีนี้ถ้าเย็นแต่ข้างบนแสดงว่าระบบน้ำยานะครับ ไม่มีปัญหา คอมเดินปกติ จะมีปัญหาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง ถอดนะครับ ถอดตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ไขออกเลยนะครับ ครับผมพอเราเอาน็อตออกแล้วนะ เราก็ไขควงนะ ดึงดึงออกเลย ครับ วางน็อตหายนะครับ ด้านในก็จะเป็น น้ำแข็ง ซึ่งตัวนี้น้ำแข็งละลายหมดแล้วครับเพื่อนๆแต่ก็ยังไม่หมดดีนะ นะครับ ถ้าน้ำแข็งมีทั่วไปแบบนี้แสดงว่า ระบบน้ำแข็งไม่มีปัญหานะครับ นี้สิ่งที่เราจะดูนะ จะมีสองอย่างคือท่อฮีตเตอร์ตัวนี้นะ ตัวละลายน้ำแข็งกับ ใบเป็นท่อนนะแต่นี้ก็ใช้ฟิว สองตัว นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ใบเป็นท่อนไม่มีตัวนี้ เดี๋ยวเราจะถอดตรงนี้ออกมาดูนี่ ถอดกัน อึบนี่จะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ดูนะเดี๋ยวก่อน เรามาแกะดูด้านหลังนะครับจะมี ตรงนี้เนาะมันจะเป็นแผงวงจรแบบนี้นะ แบบนี้นะ กดว่ามดขึ้นนี่ครับมดขึ้นเกาะไว้เต็มเลย มดขึ้นเลย ผมดูแล้ว เหมือนวงจรจะระเบิด แต่ว่า เครื่องมันทำงานได้อยู่นะแต่มันไม่ สั่งตัดไปที่ฮีตเตอร์นะครับ นี่นะเพื่อน เหมือนวงจรมันขาดไปแล้วนี่นี่ เหมือนมันลอกนะครับนี่ นี่ครับเหมือนมันลอกออก ผมว่าน่าจะเสียแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้นะ มันช็อตแล้วครับ คิดว่านะวงจรน่าจะไปบ้านเก่านะครับ เพราะว่าเรา test test ฟิวนะครับ test อ่า สองตัวนี้ข้างหน้าแล้วนะครับฮีตเตอร์ก็ มีโอห์มอยู่ก็คือเช็ค ด้านโอห์มนะครับจะมีโอห์มอยู่เนาะ อันนี้ไม่อยู่ เช็คโอห์มนะโอห์มก็คือตั้งไปในย่านโอห์มนี่ตัวกลมๆนี่นะ นี่ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่ หน้าปัดนะ เห็นไหม โอเค วัดคู่แรกก่อนนะ ถ้ามันขาดนะครับมันจะไม่มีโอห์มนะหรือว่า อ่ามันจะไม่ขึ้นเลยนะครับมันจะนี่ครับ นี้ วัดโอห์มได้ สามร้อยสี่สิบหก โอห์มนะตัวนี้ เราวัดรูตัวนี้เป็นสาย สายวัดอุณหภูมิถ้ามันขาดหรือว่านี้มันจะ มันโอห์มมันจะไม่ขึ้น นี่ครับมันต่อไฟอยู่นี่ครับ นี่ครับได้ สองจุดศูนย์ศูนย์ โอห์มนะครับ สองจุดศูนย์ โอห์มนะ นะครับแสดงว่ามันใช้ได้อยู่ เดี๋ยววัดเป็นเสียงนะลองเสียงดู ถ้ามันขาดมันจะไม่มีเสียง เราแตะกันดูกัน ตัวนี้นะ ตัววัดอุณหภูมินะ เสียงไม่มี มันขาดหรือเปล่านะครับแต่มันไม่มีโอห์มนะ ถ้า ละลายน้ำแข็งเสร็จ อ๋อมันจะตัดนะครับ เราต้องเอาไปเอาไปแช่ช่องฟิตก่อน ถ้าแช่ช่องฟิตแล้วมันยัง อ่ามันยังไม่ต่อแสดงว่าไอ้ตัวนี้ นะครับเสียนะครับเดี๋ยวก่อนอันนี้มันละลายน้ำแข็งแล้วเนาะ นี่ถูกถูกแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะถอดก่อน โอเคเดี๋ยวแช่ช่องฟิตไว้ครับ นี่เป็นบอร์ดตู้เย็น ที่ผมสั่งมาเนาะ อันนี้ก็จะมาเปลี่ยนนะครับนี่ ครับ ก็ รุ่นเดียวกันนะครับแล้วก็เหมือนกันเดะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับตัวนี้ อาการไม่ตัดนะครับ เช็ค ฮีตเตอร์กับ เอ่อ ตัววัดอุณหภูมิแล้วไม่เสียนะครับ บอร์ดตัวนี้พังมดขึ้นครับนี่ ครับรอยช็อตนะครับใหม่ ลายวงจรหายครับ ก็สั่งซื้อใน Lazada นะครับเห็นชื่อรุ่นแล้วก็ดูบอร์ดให้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูครับผมว่าจะใช้งานได้ปกติไหมครับ ซ็อกเก็ตไหนที่ มันเสียบไม่ได้ก็คือ มันไม่ใช่ของมันนะครับ มันคือถ้าเสียบไม่ได้ก็คือไม่ไม่ใช่รูมันนะครับเราก็หารูที่มันเสียบได้ เสร็จแล้วเราใส่เข้าไปด้านใน ก็ปิดฝาให้เรียบร้อยครับใส่น็อต เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กครับผม นี่ครับ ไฟติดนะครับ ลมไม่ติด รู้สึกว่าพัดลมไม่ติดนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาเช็คพัดลมกันก่อน ตอนนี้พัดลมไม่หมุนนะครับ เครื่องนี้นะ ก็เปลี่ยนอะไรนะครับ คือเปลี่ยนตัวนี้เลยครับผม นี่ครับ ตัวนี้มันช็อตนะ ช็อตแล้วก็ มันเสียนะครับ สั่งจาก Shopee หรือ Lazada ก็ได้ครับ เวลาเราสั่งนะเพื่อน ดูปุ่มหรือดูแผงวงจรให้เหมือนกันนะ เราก็พิมพ์ไปว่า สมมุติเราซ่อม Haier อยู่เนาะ Haier อยู่นะครับ เราก็บอกว่าแผงวงจร Haier นะครับ แล้วก็ search หาไอ้เจ้าตัวที่เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะ ครับ แล้วก็จะดูตรงนี้นะ ตัวกลางนี่ครับ นี่ครับ W W สิบเก้าแปดศูนย์นี่ครับ ตรงนี้นี่ครับ มันจะมีรุ่นของมันอยู่นะ นี่ครับ นี่นะ นี่ ไม่เห็นนะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนนะ ดูตรงนี้นะ นี่ ก็ ดู ไอ ซี นะครับ มันตรงกันซ็อกเก็ตตรงกัน ก็โอเคใช้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์สำหรับเพื่อนช่าง หรือเพื่อนที่หัดช่างหัดซ่อมนะครับ ก็ลองนำไป เอ่อ สอบดูคลิปผมแล้วก็ถ้ามีประโยชน์กดติดตามกดรูปกระดิ่ง กด แชร์ผมด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับ ทำคลิปต่อๆไปเพื่อนได้ดูกันนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดีครับ